เมื่อวันที่ สอง ธันวาคมที่ผ่านมาที่วัดหงทอง ตำบลบางพูด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ผอ.ฟ้าพรทิพาสุพัฒนกูล ผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ช่องดาวเทียมจานดำ พี เอส ไอ หนึ่งหกศูนย์ ฟ้าให้ทีวี ให้เกียรติเป็นประธานเจ้าภาพงานอุปสมบทน้องโฟ นายกำพลสินวงเดือน อายุ สามสิบหก ปี ผู้สื่อข่าวจังหวัดนนทบุรี เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์เพื่อทดแทนพระคุณบิดามารดา สำหรับพิธีอุปสมบทน้องโฟครั้งนี้ มีผอ.ฟ้าและครอบครัวพี่น้องวงการสื่อมวลชน เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัย มูลนิธิป่อเต็กตึง รวมทั้งทนายโป้ง นายเกียรติคุณต้นยาง สสก้าวไกลจังหวัดนนทบุรีเข้าร่วมงาน และในการนี้ผอ.ฟ้าได้ร่วมถวายปัจจัยสำหรับบูรณะสถานที่ค่าน้ำค่าไฟให้กับทางวัดหงทอง เป็นเงินจำนวน สองหมื่น บาท โดยกล่าวว่าอยากให้ทุกคนรู้จักการเป็นผู้ให้ หรือการเข้าวัดทำบุญและช่วยเหลือกับคนด้อยโอกาส โดยเฉพาะการบวชซึ่งหากใครไม่มีปัจจัยที่จะบวช ผอ.ฟ้าก็ยินดีที่จะช่วยสนับสนุน และดีใจที่วันนี้ได้เป็นประธาน และเจ้าภาพในการอุปสมบทน้องโฟได้สำเร็จ
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน